สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับผม สำหรับวันที่หนึ่งนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่แปดวิ่งรูดเจ็ดกับเก้านะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผมเก้าเก้าล่างนะครับผม ก็เข้าในชุดเบิ้ลนะครับผม แล้วก็เก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม สามตัวแปดเจ็ดเก้าผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สิบหกนะครับผม สำหรับวันที่สิบหก เลขในตารางจะมีแปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่แปด วิ่งรูดห้า และก็เก้านะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับแปดนะครับผม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แล้วก็แปด ห้านะครับผม สำหรับห้านะครับผม ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้าหกกับห้าเก้านะครับผม สำหรับเก้านะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมแปดเจ็ด ห้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม แปดแปด ห้าห้า และก็หนึ่งหนึ่ง สำหรับสามตัวนะครับผมจะมีหนึ่งสองเจ็ด แอดมินจับในตารางนะครับผมหนึ่งสองเจ็ดนะครับผม เจ็ดห้าสี่ สองเก้าหนึ่ง สองแปดสี่ แล้วก็แปดห้าเก้านะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่แปดวิ่งรูดห้ากับเก้านะครับผม เม็ดเดียวนะครับผมคือแปด สำหรับแปดนะครับผมแอดมินเน้นอยู่ที่แปดสี่ แปดห้า แปดสองตัวรองนะครับผม สำหรับห้า ห้าหก ห้าเก้านะครับผมห้าสี่แล้วก็ห้าหนึ่ง สำหรับเก้านะครับผม เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าหนึ่ง สำหรับในชุดกันมีแปดเจ็ด ห้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ลแปดแปด ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผมหนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ